สบายดีสวัสดี มื้อนี้สิพามาแกงเห็ดพี่น้อง ได้หน่อไม้หน่อหนึ่งสิมาแกง หน่อไม้ต้มแกงกับเห็ดบด ได้ใช้เบิ่ง เห็ดบด เก็บเอาในบ่อนเก่าเลยพี่น้อง แล้วก็สิมาจักอันนี้ก่อน มีดก็ใหญ่ใหญ่ โอ้ยมีดใหญ่โพด เฮ็ดตอนใหญ่ๆมันจังแซ่บ หน่อไม้ก็แก่แน่แก่ ครึ่งนี้แก่ครึ่งนี้อ่อน ผู้ แข็งโพด หน่อไม้ต้มสุกแต่ได้ แล้วแล้วหน่อหนึ่ง แล้วก็สิมาตัดตีนเห็ด เห็ดบด มีนจะไปเลขขนมไข่ขี้เกียจเด้คือบ่เข้าใช่พี่น้อง อันนี้เห็ดขาว ผู้ได้เก่ง จักแม่ยังมาโตนะเจ็บเจ็บพี่น้องข้าอยู่รูไล่มันหักข้านี่น่ะ ได้สิเบิ่ง แล้วแล้วพี่น้อง ข้าวเบือ เห็ด แล้วก็หน่อไม้พี่น้อง กำหนึ่ง นี่แหละ อู้จะไปห่อนที่นะ หม้อปรุงแล้วไปจับพี่น้องฮ้อนๆ จะได้เบิ่ง ต่อไปก็สิเอาอัน เห็ดลงพี่น้อง เอาที่ปรุงลงเลยนี่แหละ แล้วก็หน่อไม้ลง ใส่ถ้วยก่อน หน่อไม้ลง แล้วก็น้ำข้าวเบือพี่น้องลงเลย โอ้ยฮ้อนดีนะ แต่รู้สึกว่าน้ำหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอาน้ำมาเติมก่อน น้ำหน่อยโพด เติมน้ำพี่น้องหน่อยโพด เพื่อสูตรเพื่อจ้ำ ผู้ที่ย่อยอ่อยเหาะ นั่งกันใส่ปลาเด็กไปเลยพี่น้อง ปลาเด็กจองหนึ่งพี่น้องเพื่อความแซ่บความนัว ชิมเอา จองหน่อยๆจองปลาย บ้านนางอื่นจอง แล้วก็แป้งนัวพี่น้องความแซ่บความนัวผัวใบขาดความแซ่บความนัวใส่หลายก็หลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลาย ทำนี้ก่อน ชิมเอา ย่านผมโดนน้องพี่น้องเฮงหัวล้านกว่าเก่าอยู่ ก็ไปข้างๆใส่ไฟเลย ลักข้างน้องบ่เห็นดอก หน้าตา หน้าตาคงหน่อไม้พี่น้อง ยังบ่พูดดอกให้เบิ่งก่อน เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ พูดแล้วเด้ พูดแล้วพี่น้องพูดแล้ว หอมรวย ตอนเฮ็ด ตอนหน่อไม้ หอมกุ้มๆพี่น้อง เอา ตอนเฮ็ดโบด พูดเลยพี่น้องแดดกระช่องพ่อแดด แดดกระช่องซอง เฮ็ดโบดแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ผู้ดีไปแต่แซ่บ ยั่วยั่ว ดอกจูมก็มีเด้ ดอกจูมก็มีพี่น้อง นี่ได้ดอกจูมน้อยๆ ผู้ดีกินดอกจูมน้อย เห็ดไผ่อ่อนๆจังแซ่บ ต่อไปก็ใส่ผักขะแยงพี่น้องแต่เป็นผักขะแยงแห้งเด้อ ผักขะแยงอ่อนยังบ่ปรุง เพื่อความหอมความนัว เพื่อความแซ่บความนัวในหอมเลยเด้ ปรุงปรุง สุกแล้วปรุงเลยพูน แกงแบบบ้านๆพี่น้องแกงแบบอยู่ไร่อยู่นา สบายดีสวัสดีเทื่อที่สองเนาะ มากินแกงเห็ดใส่หน่อไม้แกงฮะแกงหน่อไม้ใส่เห็ด แซ่บขนาด ฮ้อนฮ้อน ป้าเป็นเราดูดเลย ขออนุญาตใช้มือ อืม ฮะ ได้ไหมครับพี่น้อง แซ่บ ห่อนๆเลย เอ้ยผักกระแยงอันเนาะ คือว่าเฮ็ดบดค่ะหลายหลายคือบ่เห็น เห็นแล้วเด้ แซ่บ อืมฮ้อนฮ้อน ตอนบักใหญ่ อากาศร้อนเข้ากันกระโดด หน่อไม้ปูดฝนตกใหม่มาแกงทำให้แซ่บแท้ แต่ว่าเราบ่มีผักกะแยงน้อย เป็นผักกะ เป็นผักกะแยงแห้งใส่แทน อืม แซ่บ กินแบบบ้านๆพี่น้องโอ้ยจะได้กระแซ่บอยู่แบบบ้านนอก ถ้าอยากเฮ็ดนะ มีตอนเฮ็ด เฮ้ย เอาลงไป อืม ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อน อืม ถือว่านางโชคดีได้กินเห็ดบดกวนหมู่ มันฮ้อน พอดียำ ดอกน้อยผู้ได้หย่ำเลยพี่น้อง อ๋อต้องฮ้อนขนาด หวานหวาน ก็ตกใจเลย คือกระปูห้องตกใจเลยพี่น้อง อืม ถ้าประตูใหญ่ใช่นะ กู เห็ดบด ดอกน้อย ผู้ที่ยำ อ้าว แนมหาหลุดคือจะขุดหลุดคุ้นมาก ผู้ที่มึนๆนี่พี่น้องมันแซ่บๆไป นางหักอิ่มแล้วกินท้องเทื่อ ก่อนจะมาลงคลิปนะ กินไปแล้วอัน ปิ้งหมู หิวแห้งมาแต่อัน เห็ดผู้ชาหับโชค กินไปกินก่อนเลย ยกหนึ่งบัดนี้ยังไม่ได้คลิป ก็มามาอัน ทำแกงเห็ด ให้เบิ่งให้กินน้ำกัน แกงเห็ดแกงแกงเห็ดแกงหน่อไม้ น้ำมาจากไปเลยนะ สบายดีสวัสดีค่ะไปแล้ว ขอบคุณคุณหลายเด้อที่บุญคุณที่เบิ่งที่ชมหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดี